Toyota Prius รถยนต์ไฮบริดที่ได้รับความนิยมทั่วโลก วันนี้ช่อง Auto Review จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถคันนี้ให้มากขึ้น ว่าทำไม Prius ถึงยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับคนที่มองหารถยนต์ประหยัดพลังงาน และมีเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดรุ่นหนึ่งของ Toyota Toyota Prius เปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และถือเป็นรถยนต์ไฮบริดคันแรกของโลกที่ผลิตออกมาจำหน่ายในเชิงพาณิชย์ จุดเด่นของมันคือการผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินและมอเตอร์ไฟฟ้า ที่สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างชาญฉลาด ระบบไฮบริดนี้ช่วยให้การขับขี่ประหยัดน้ำมันได้มากกว่าเครื่องยนต์ทั่วไปหลายเท่าและยังลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อีกด้วย รุ่นใหม่ล่าสุดของ Toyota Prius ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดทั้งภายนอกและภายในตัวรถมีรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวสปอร์ตและดูทันสมัยมากขึ้นเส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ลู่ลมมากขึ้น ช่วยลดแรงต้านอากาศส่งผลให้การประหยัดพลังงานดียิ่งขึ้นไฟหน้าและไฟท้ายดีไซน์เรียวแหลมแบบเลดเต็มระบบให้ความรู้สึกหรูหราและเทคโนโลยีล้ำยุค ภายในห้องโดยสารของ Prius เน้นความเรียบหรูและสะดวกสบายแผงคอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับระบบเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งดีไซน์ตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับสรีระได้ดีแม้ในการเดินทางไกลพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างขวาง เหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง หัวใจสำคัญของ Toyota Prius คือระบบขับเคลื่อนไฮบริดเจเนเรชั่นใหม่ ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังรวมกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า การตอบสนองทันใจแต่ยังคงประหยัดเชื้อเพลิงอย่างยอดเยี่ยมอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อนสี่ล้อ ซึ่งเหมาะกับผู้ที่ต้องการความมั่นใจในการขับบนถนนที่ลื่นหรือทางลาดชัน ด้านความปลอดภัย Toyota Prius มาพร้อมกับระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ซึ่งประกอบไปด้วยระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยควบคุมและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถมองเห็นรอบตัวรถได้อย่างชัดเจน เพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจทุกครั้งที่ขับขี่ นอกจากนี้ Toyota Prius ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบ ทั้งโหมด อี วี ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าล้วนเหมาะสำหรับการขับในเมืองโหมด Eco ที่เน้นประหยัดพลังงานสูงสุด และโหมด Power ที่ให้สมรรถนะเต็มกำลังสำหรับการเร่งแซงหรือขับบนทางไกล เรียกได้ว่าครบทุกความต้องการในคันเดียว Toyota Prius จึงไม่ใช่แค่รถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความยั่งยืนและอนาคตของการเดินทาง สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ที่ผสมผสานระหว่างความประหยัด ความล้ำสมัย และความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Toyota Prius คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก แล้วพบกันในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ